ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map SkyVen นะครับ ซึ่ง map นี้ก็เป็น map ที่เรานั้นจะต้องจำลองการเป็นนกนะครับ ก็ เป็น map ที่ ผมเล่นมาคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ถือว่า สนุกดีนะครับ ภาพค่อนข้างสวยมาก โอเคก็ มาเล่นกันเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็น เขาจะให้เลือกโหมดนะครับ ว่าจะเป็นผจญภัยหรือว่าการอยู่รอด งั้นผมจะเป็นการอยู่รอดแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันจะได้ท้าทายดี <laughs> ซึ่งการอยู่รอดนะครับนะ ก็เราจะต้องหาอาหารนะครับ แล้วก็เอาชีวิตรอดอยู่ในโลกนี้ อุ๊ย เจอหนอนเลย โอ้โห เราเกิดมาปุ๊บเจอหนอนเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เจอแหล่งน้ำเลย ผมเล่นมา สักพักแล้วนะครับ ยังไม่เจอแหล่งน้ำเลยนะ ก็ต้องไปหากันอีก อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกแหล่งน้ำไหมเนี่ย ฟักทอง แล้ววางไงวะ อ๋อ ด้านบน โอเค อันนี้หรือเปล่าครับ ที่ต้องกิน แต่มันไม่มีปุ่มให้กินอะ ผมยังหาแหล่งน้ำไม่เจอเลยนะครับ ว่า เราจะต้องไปเอาน้ำจากที่ใด ดูจากตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ เนี่ยเกมแบบภาพสวยมากคุณดู มันเป็น น่าจะอารมณ์เหมือนเหลี่ยมๆพิกเซลอะ ถือว่าบรรยากาศเกมนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับว่าช่วงนี้อาจจะพูดไม่อ่านหรอก ที่ผมพูดติดอ่างอะไรคือ ผมง่วงครับ <laughs> พอดีอัดดึกเนาะ ผมไม่มีเวลาเลยครับ ช่วงเช้าก็เลยอัดดึกไปหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผม พูดอะไรที่มันติดอ่างแล้วก็ไม่ชัดนะครับ ลิ้นพันอยู่นั่นแหละ โอ๊ย เผลอตก ขึ้น ขึ้น ไหนนอนแล้ววะ เอ้า ผมลืมที่วางอันนั้นหายไปเลย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ผมกินเลยแล้วกัน กินต่อเลยไหม ผมว่าผมจะไปหาแหล่งพักพิงต่อไปนะครับ ผมต้องหาแหล่งน้ำอ่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ถั่ว คาบไว้ดีกว่า เป็นอาหารฉุกเฉินนะครับ ผมยังไม่เจอเลยว่าที่ไหนมันมีแหล่งน้ำอ่ะ แป๊บนึงนะครับทุกคนขึ้นมาตั้งหลักก่อนเดี๋ยวตาย อันตรายได้นะ ผมยังหาแหล่งน้ำไม่เจอเลย หาจากไหนวะ อุ้ย อุ้ย หาแป๊บหนึ่ง อยู่ไหน อยู่ไหน บินไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้สำรวจมาก่อนไง ผมเลยไม่รู้ อ๋อ มันไม่มีเลยวะ อ๋อ แล้วกลางคืนแล้วด้วย ว้าว น่ากลัวนี่ โอ้ย เจอฟักทองกิน ให้อะไร ให้อะไรบ้าง ให้อะไรบ้างไม่รู้ <laughs> นะครับ อุ้ย อะไรน้ำเงินน้ำเงินอะ อ๋อ ไม่ใช่ แค่หิน ปะโถ ยังไม่เจอแหล่งน้ำเลยนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันมีน้ำมีอาหารอะไรเยอะหรือเปล่า ทำไมมันดูเล่นยากจัง อันไหนช่วยสอนวะ หมูช่วยสอนอยู่ไหน เนี่ย อ๋อ มันต้องเป็นแหล่งน้ำอะ แต่ผมไม่รู้ว่าแหล่งน้ำมันอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะลองไปเกาะอื่นกันดูนะครับ เนี่ยมันเป็นแค่หิน กินกันเลยดีกว่า ไม่รอละ โอเค เราจะไปตรงนู้นกันนะครับ มาดูกันว่าจะไปกันถึงหรือเปล่า เฮ้ย ถึงแหละ ถึงแหละ หรือเปล่าวะ โอเค โอเค รอด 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 โอเค สำรวจก่อนนะครับ เนี่ย รู้สึกว่าต้องนอนด้วย นอน นอนแล้วเลือดเพิ่ม สิ่งที่หายากที่สุดเลย นะ ในแบบเนี้ย แหล่งน้ำเนี่ย ผมหาเปล่าๆมันไม่เจอ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเนาะ โอเค ตอนนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีเลย เฮ้ย มันจะไม่มีจริงเหรอวะ มันมีไหมเนี่ยแหล่งน้ำเนี่ย อันนี้เป็นหิน มันไม่แต่หินนะ นึกว่าน้ำนั่นแหละ มาน้ำผมกำลังจะหิวน้ำตาย ต้องหาแหล่งน้ำอ่ะ มันไม่เจอเลย โอ้โน โอโนเลยอย่างนี้ หินนะ โอ้ ดอกไม้ ผมว่าผมต้อง reset แล้วอะ <laughs> งั้น reset เลยแล้วกัน ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าน้ำมันอยู่ไหน งั้นเดี๋ยวเราจะลองเล่นโหมดปกติก็คือ ผจญภัยอย่างเดียวนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตรอด เนี่ยมันจะไม่มีหลอดอาหารหลอดอะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าแหล่งน้ำมันอยู่ตรงไหน เอ้ย เจอกระต่าย ที่ไหนวะเนี่ย เปิดแมป โอ้ my god โอ้ย ทำไมกล่องมันเยอะจังวะ <laughs> กล่องมันเยอะเลยผมคิดเอง ไปไหนดีวะเนี่ย คือผมไม่รู้นะครับว่าแหล่งน้ำมันอยู่ไหน ตรงนี้มีหรือเปล่า แล้วไอ้แท่งอะไรมัน ไม่ได้อะไรมันย้อยๆลงมาวะ น้ำเหรอ ลองไปดู เขาแชทอะไรกันบ้างเนี่ย ไม่มี โอ้ดูดิ ภาพค่อนข้างที่จะสุดยอดเลย นี่เหรอแหล่งน้ำ ใช่ไหม เออ หรือหินวะ เออเนี่ยแหล่งน้ำ ใช่ไหมใช่ไหมท่าน ใช่ไหม อยู่ด้านบนอะไหนได้ยินเสียงเนี่ย นี่ไงแหล่งน้ำ ใช่ด้วย โอ้ คนมาได้เร็วกว่านี้ <laughs> แหล่งน้ำเนี่ย โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไป แป๊บนึง ผมหาที่ถ่ายวิว โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับผมไปละแล้วเจอกันนะครับ ไว้โอกาสหน้า ไปละ